เรื่องราวของนักโทษวัย 38 ที่ทุกคนเนี่ยมองว่าเขาแกล้งบ้า เขาเนี่ยเลยถูกส่งมาอยู่โรงพยาบาลจิตเวชท่ามกลางผู้ป่วยจิตมากมาย เขาเนี่ยเลยจัดการพาทุกคนแหกมันทุกกฎฉีกมันทุกข้อ ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าการมาอยู่ที่นี่มันนั้นจะสุขสบายกว่าการเป็นนักโทษ หรือต้องกลายเป็นคนบ้าไปจริงๆกันแน่ ในภาพยนตร์เรื่อง One Flew Over the Cuckoo's Nest บ้าก็บ้าวะ แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับแม็กเมอร์ฟี่ที่เขาเนี่ยถูกส่งตัวมาอยู่โรงพยาบาลจิตเวชซึ่งพอถูกปลดกุญแจมือเขานั้นก็เฮลั่นรีบเข้าไปกอดไปหอมผู้คุมก่อนจะเดินร้องรำทำเพลงไปทั่วระหว่างรอพบผอ.โรงพยาบาลแม็กกี้นั้นก็ได้เจอกับชายร่างสูงใหญ่เขานั้นก็เข้าไปทักทายผู้ป่วยคนอื่นที่เห็นเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าพี่บึ้มคนนี้เนี่ยเป็นใบ้หูหนวกไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอกเท่านั้นแหละแม็กนั้นก็ทำท่าล้อเลียนพี่บึ้มแกทันที จากนั้นผอ.โรงพยาบาลนั้นก็เรียกแม็กไปคุยก่อนจะอ่านประวัติว่าเขาเนี่ยชอบมีเรื่องชกต่อยแถมติดคุกเพราะพรากผู้เยาว์อีกซึ่งในใบส่งตัวนั้นก็เขียนบอกว่าทางเรือนจำส่งเขามาที่นี่เพราะเขาเนี่ยชอบก่อกวนคนอื่นและสันนิษฐานว่าเขาเนี่ยแกล้งบ้าเพื่อหาเรื่องไม่ทำงานในคุกแม็กที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เถียงขาดใจบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้บ้าและก็ไม่ได้แกล้งเขาเนี่ยแค่เป็นตัวของตัวเองส่วนเรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ยเขาเนี่ยก็แก้ต่างว่าแม่หนูคนนั้นเนี่ยโกหกบอกว่าเธอเนี่ยอายุ18เขาเนี่ยเลยจัดการขย่ำเธอจนต้องเข้าคุกเข้าตารางพอที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็สรุปไม่ได้ก็เลยต้องให้แม็กนั้นอยู่ที่นี่เพื่อประเมินสุขภาพจิตให้แน่ชัด และในการมาอยู่ที่นี่วันแรกแม็กนั้นก็ต้องเข้าร่วมชุมนุมโดยจะมีพยาบาลคนงามเนี่ยเป็นคนดูแลซึ่งในการชุมนุมพยาบาลนั้นก็จะให้ทุกคนระบายปัญหาและจะให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นซึ่งรอบนี้เนี่ยก็เป็นลุงคนหนึ่งที่เล่าว่าเมียเขาเนี่ยเหมือนจะมีชู้มาเลยทำให้เขาเนี่ยกลัวจนเสียสติแต่พอแกเล่าจบเนี่ยทุกคนกลับไม่มีใครพูดอะไรพยาบาลนั้นก็เลยสรุปว่าแกน่ะอาจจะคิดมากไปเองส่วนแม็กที่นั่งฟังอยู่เนี่ยเขานั้นก็งงแหลกชุมนุมอะไรวันนี้ในตอนนั้นผู้ป่วยนั้นก็เสียงแตกบางคนนั้นก็อยู่ฝั่งพยาบาลบางคนนั้นก็อยู่ฝั่งลุงก่อนสองฝั่งเนี่ยจะตีกันเองซะงั้นทำให้แม็กที่เห็นนั้นก็ขำกลิ้ง วันต่อมาคนไข้บางคนเนี่ยก็ได้ออกไปทัศนศึกษาส่วนแม็กที่ไม่มีอะไรทำเขานั้นก็ลองชวนพี่บึ้มเล่นบาสซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามทำท่าทำทางให้ดูจนเจ้าหน้าที่ที่เห็นนั้นก็แซวบอกว่าหมอนี่เนี่ยไม่ได้ยินหรอกแต่แม็กนั้นก็สวนกลับบอกว่ามันเนี่ยไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนถือซะว่าเขาคุยคนเดียวและแม็กที่เห็นว่าพี่บึ้มแกนิ่งเกือบเขานั้นก็ไปขี่หลังคนป่วยอีกคนและทำท่าชูดบาสให้ดูค่อยๆสอนไปเรื่อยๆจนพยาบาลที่มองมาเนี่ยเธอนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และในทุกๆคืนเนี่ยแม็กนั้นก็เป็นหัวโจกเปิดบ่อนในห้องน้ำแถมสอนเพื่อนลุ้นไพ่โดยวางเดิมพันด้วยบุหรี่คนละม้วนแล้วพอโรงพยาบาลเปิดเพลงแจ้งเตือนแม็กที่ไม่มีสมาธิลุ้นไพ่เนี่ยเขานั้นก็หงุดหงิดเดินไปบอกให้ลดเสียงแต่ว่าพยาบาลนั้นกลับยืนยาให้กินแล้วพอเห็นว่าแม็กนั้นไม่ทำตามเธอนั้นก็ขู่ว่าแต่เขาไม่อยากกินทางปากเนี่ยเธอนั้นก็จะยัดให้กินทางอื่นแทนเท่านั้นแหละแม็กนั้นก็ยอมกินทันที ส่วนเพื่อนๆที่เห็นแม็กยอมกินยานั้นก็แซวแต่เขานั้นกลับหักมุมแลบลิ้นให้ดูว่าเขาเนี่ยเนียนระดับเทพ ต่อมาในการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยแม็กนั้นก็เปิดประเด็นเรียกร้องให้โรงพยาบาลเนี่ยเปิดทีวีเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะดูการแข่งเบสบอลแถมยังอ้างว่ามันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนและพอเห็นพยาบาลคัดค้านแม็กนั้นก็เถียงเจ้าให้ได้พยาบาลนั้นเลยต้องเปิดโหวตให้ทุกคนเนี่ยลงคะแนนเสียงซึ่งเสียงที่เขาได้เนี่ยมันก็มีแค่3เสียงเท่านั้นก็เลยทำให้แม็กเนี่ยแพ้ไป ในคืนนั้นแม็กนั้นก็ไม่ยอมปลุกระดมเพื่อนเรื่องทีวีเล่าถึงการแข่งขันเบสบอลก่อนจะท้าพนันว่าถ้าเขายกแท่นก๊อกน้ำนี้ได้เนี่ยเพื่อนต้องให้ความร่วมมือซึ่งแม็กนั้นก็ยกจนหน้าดำหน้าแดงแต่แท่นนี้เนี่ยมันก็โคตรหนักไม่มีขยับเลยแม้แต่น้อยส่วนพี่บึ้มที่มองมาที่แม็กเขานั้นก็นิ่งไปส่วนแม็กที่ยกไม่ได้จริงๆเนี่ยก็บอกก่อนจะเดินไปว่าอย่างน้อยเนี่ยเขานั้นก็ได้ทำอะไรสักอย่าง ตัดมาในการชุมนุมรอบต่อมาหนึ่งในผู้ป่วยเนี่ยก็ได้พูดเรื่องทีวีขึ้นมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยดูการแข่งขันและอยากลองจักหน่อยได้ยินอย่างนั้นแม็กนั้นก็ยิ้มแฉ่งพยาบาลนั้นก็เลยหาเรื่องให้ทุกคนเปิดโหวตอีกรอบซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ปาไป9เสียงแต่พยาบาลนั้นก็ยังไม่พอใจเพราะคนไข้ที่วอร์ดนี้เนี่ยมี18คนคะแนนเสียงเนี่ยเลยต้องมากกว่าครึ่งเท่านั้นแหละแม็กนั้นก็เดินไปขอให้คนอื่นช่วยโหวตแต่บางคนนั้นก็ป่วยแบบไม่ตอบสนองจนไปเจอพี่บึ้มและขอให้เขาเนี่ยช่วยโหวตให้เพื่อนที่เห็นนั้นก็รู้ว่ามันเนี่ยไม่ได้ผลก็เลยเตรียมเก็บของเลิกชุมนุมแต่ในตอนนั้นพี่บึ้มเนี่ยก็ยกมือขึ้นกลายเป็นอีกหนึ่งคะแนนเสียงได้ทันแต่พยาบาลนั้นกลับเล่นแง่บอกว่าเธอเนี่ยปิดชุมนุมไปแล้วคะแนนเสียงพวกนี้เนี่ยเลยไม่มีผลและแม็กที่ดีอย่างนั้นเนี่ยก็โวยลั่นที่เธอนั้นไม่ยอมทำตามคำพูด ในบ่ายวันเดียวกันเพื่อนๆนั้นก็ได้ยินเสียงเชียร์กีฬาเพราะแม็กนั้นจัดการบิวภาคการแข่งเบสบอลด้วยตัวเองทั้งที่ทีวีเนี่ยมันไม่ได้เปิดด้วยซ้ำแต่เขาเนี่ยกลับพากได้อย่างมันจนเพื่อนนั้นก็เห็นภาพตามและร่วมกันเชียร์อย่างมันทำให้พยาบาลที่มองดูก็รีบมาห้ามให้อยู่ในความสงบ วันต่อมาแม็กนั้นก็เหลี่ยมจัดปีนไหล่พี่บึ้มข้ามรั้วไปทัศนศึกษาก่อนจะขโมยรถบัสและแอบซิ่งมันเองซะเลยพร้อมกับแวะรับเด็กเอ็นไปด้วยโดยเขานั้นก็พาเพื่อนมาร่องเรือกินลมชมวิวตกปลาส่วนในหนุ่มบิลลี่ผู้ป่วยที่อายุน้อยที่สุดในแก๊งก็ได้จอแจอยู่กับเด็กเอ็นไม่นานเจ้าหน้าที่นั้นก็ตามมาที่นี่ก่อนจะมองไปเห็นว่าแก๊งคนป่วยเนี่ยตกปลาได้ตัวเบลอทั้งที่คนธรรมดาเนี่ยยังไม่เคยได้กันเลย จากนั้นเจ้าหน้าที่นั้นก็หารือเรื่องแม็กพอนั้นก็อยากส่งเขาไปเข้าตารางใจจะขาดแต่พยาบาลนั้นก็ค้านอีกแล้วคิดว่าแม็กเนี่ยควรอยู่ที่นี่ต่อไปจะได้ไม่ไปสร้างความวุ่นวายที่อื่นส่วนแม็กที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไปจากที่นี่เขานั้นก็ชิลจัดชวนเพื่อนๆเล่นบาสอย่างมันจนพี่บึ้มเนี่ยก็เริ่มเข้าใจและเล่นไปตามที่เขาสั่งแถมล็อกทีมตรงข้ามได้อย่างดี ตัดมาที่การชุมนุมแม็กที่เพิ่งรู้ความจริงว่าเขาเนี่ยจะได้อยู่ที่นี่ต่อยาวๆเขานั้นก็วีนโทษเพื่อนที่ไม่ยอมห้ามเวลาเขาก่อกวนจนเขาเนี่ยต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่จริงๆแต่เพื่อนนั้นก็บอกความจริงที่ทำให้แม็กน่ะช็อกโคตรๆว่าที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยสมัครใจมาอยู่ที่นี่และอยากจะกลับบ้านตอนไหนก็ได้ได้ยินอย่างนั้นแม็กนั้นก็แทบอยากจะหยุดหายใจ ก่อนจะระเบิดลงบอกว่าทุกคนในนี้เนี่ยไม่ใช่คนบ้าไม่ได้แตกต่างอะไรจากชาวบ้านทั่วไปทำไมไม่ออกไปใช้ชีวิตกันบ้างซึ่งเพื่อนที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็เงียบกันหมดมีแต่พยาบาลที่ยิ้มมุมปากซ้ำเติมเข้าไปใหญ่และในตอนนั้นหนึ่งในนั้นที่เครียดจัดในกระถามหาบุหรี่แต่พยาบาลนั้นกลับยึดไปหมดเลยจนเขานั้นก็เริ่มโวยวายไม่พอใจแม็กที่เห็นใจนั้นก็วิ่งไปทุบกระจกพยายามที่จะเอาบุหรี่ให้เพื่อนแต่กลับโดนเจ้าหน้าที่มาสกัดไว้พี่บึ้มเนี่ยเห็นแม็กบาดเจ็บเนี่ยเขานั้นก็เข้ามาช่วยจนสุดท้ายพวกเขานั้นก็ถูกส่งเข้าห้องทรมานที่ต้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ากระตุ้นและก่อนจะเข้าห้องเชือดแม็กนั้นก็ยื่นหมากฝรั่งให้กับพี่บึ้มและอยู่ๆเนี่ยเขานั้นก็พูดขอบคุณกับแม็กทำให้แม็กนั้นก็ช็อกว่าที่จริงแล้วพี่แกเนี่ยไม่ได้หูหนวกเป็นใบ้แต่ว่าตบตาทุกคนมาโดยตลอดเขาที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ขำบอกว่าคนมีสติอย่างเราเนี่ยทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ซึ่งพี่บึ้มเนี่ยก็พูดชวนให้แม็กเนี่ยไปอยู่แคนาดากับเขาด้วยกัน และหลังจากเข้าห้องเชือดแม็กนั้นก็เดินตาลอยออกมาเพื่อนๆเห็นนั้นก็สงสารแต่ที่ไหนได้เขากลับทำเซอร์ไพรส์บอกว่าไอ้เครื่องนั่นเนี่ยมันทำอะไรเขาไม่ได้หรอกก่อนจะโชว์มือให้พยาบาลดู ในคืนนั้นแม็กนั้นก็มีแผนการร้ายก่อนจะไปปลุกพี่บึ้มชวนเขาเนี่ยไปจากที่นี่ด้วยกันแต่พี่บึ้มเนี่ยก็ไม่กล้าบอกว่าเขาเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าใจเขาเนี่ยมันเล็กยิ่งกว่ามดและพี่แกนั่นก็เล่าเรื่องพ่อให้ฟังว่าพ่อแกนั่นก็ตัวใหญ่จนใครๆเนี่ยก็หลอกใช้เขากระทั่งพ่อเนี่ยเป็นทาสสุราสูญเสียร่างกายไปเรื่อยๆจนไม่มีใครเห็นหัวเขาเนี่ยเลยตัดสินใจช่วยพ่อพ้นทุกข์ไป และในตอนนั้นเพื่อนๆเด็กเอ็นนั้นก็มาตามนัดแม็กเนี่ยเลยให้เธอไปล่อผู้คุมประตูเอากุญแจหน้าต่างมาให้เขาและเขาเนี่ยก็จัดการเลี้ยงส่งเพื่อนๆก่อนจะเตรียมไปจากที่นี่แต่อยู่ๆเนี่ยเขากลับเห็นบิลลี่หน้าหงอยไม่อยากให้แม็กไปเขาเนี่ยเลยปลอบใจบอกว่าถ้าบิลลี่เนี่ยพร้อมไปจากที่นี่เมื่อไรก็ให้ไปหาเขาได้ทุกเมื่อและก่อนที่แม็กนั้นจะไปเขาในง่ายของขวัญบิลลี่โดยการไปขึ้นครูกับเด็กเอ็นคิดว่า5 นาทีเนี่ยคงเรียบร้อยแต่ที่ไหนได้เขานั้นก็รอจนหลับไปถึงเช้าทำให้แผนนั้นก็ล้มไม่เป็นท่าส่วนพยาบาลที่มาเห็นเนี่ยก็ไล่บีทุกคนเพราะเห็นว่าบิลลี่ขี้กลัวเธอนั้นก็ขู่ถามความจริงทั้งหมดเขาที่กลัวมากเนี่ยก็ยอมเล่าแต่เธอนั้นก็ไม่จบบอกว่าจะรายงานเรื่องนี้ให้กับแม่ของบิลลี่ทำเอาเขานั้นก็กลัวจนคุมตัวเองไม่ได้ส่วนแม็กที่ยังมีกุญแจเนี่ยเขานั้นก็เตรียมจะหนีก่อนจะได้ยินเสียงกรีดร้องเพราะบิลลี่เนี่ยปลิดชีพตัวเองและแม็กที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยเขานั้นก็กระโจนใส่พยาบาลเชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้บิลลี่เนี่ยต้องจากไปเขาเนี่ยก็เลยจะส่งเธอไปลงนรกแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่เข้ามากันไว้จนสลบไป หลายวันต่อมาเพื่อนนั้นก็ไม่ได้เจอแม็กอีกเลยบ้างก็ว่าเขาหนีไปบ้างก็ว่าเขาถูกส่งไปห้องเชือดจนในคืนหนึ่งพี่บึ้มนั้นก็ได้เห็นเจ้าหน้าที่พาแม็กมาที่วอร์ดที่สภาพของเขาเนี่ยมันไม่ได้สติพี่บึ้มนั้นก็ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนและบอกว่าเขาเชื่อว่าแม็กเนี่ยจะไม่ทิ้งเพื่อนเขาเนี่ยเลยรอแม็กอยู่ที่นี่เพื่อจะหนีไปพร้อมกันซึ่งพอเขาพูดจบเนี่ยแม็กนั้นกลับไม่ตอบสนองใดๆทำให้พี่บึ้มนั้นก็เสียใจมากร้องไห้กอดเพื่อนเอาไว้เขาที่โกรธมากที่ที่นี่นะทำให้เขาเป็นแบบนี้และสุดท้ายพี่บึ้มนั้นก็ตัดสินใจปล่อยแม็กให้หลุดพ้นจากสภาพนี้ก่อนจะปล่อยโฮออกมาและบอกลาเพื่อนที่แสนดีคนนี้ตลอดไป จากนั้นพี่บึ้มนั้นก็เดินไปยกแท่นก๊อกอย่างสุดกำลัง เอาไปทุ่มใส่หน้าต่างก่อนจะหนีไปจากที่นี่ และมันคงจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาเนี่ยแสดงความกล้าเพื่อแม็กเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 8.7 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ